มีทานเรื่องบุกบ,บิบบูบี้ผู้แต่งมากระเร็กมาไฮาจากหนังสือเมกเริงราสายน้ำร้องเพลงเล่มที่หนึ่งนานมาแล้วยังมีต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งมีนางฟ้าปกปะรักษาอยู่มีแม่มดเหาะผ่านมาสาบต้นไม้ว่าจงหงิกหงงอๆ ต้นไม้ที่น่าสงสารจึงต้องเติบโตยอย่างหงิกหงิกงองอนางฟ้าเวียนมาดูแลต้นไม้ว่าเป็นอย่างไรบ้างฉันชอบที่นี่ต้นไม้บอกแต่ว่าฉันกลับต้องหยิกหงิกงองอตายจริงนางฟ้าอุทานแล้วแตะต้นไม้อวยพรว่าจงหอมหวานเถิดต้นไม้จึงแตกเดากแรกออกมา ปีต่อมาแม่มดเหาะผ่านมาอีกครั้งต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างหงิดหยิกงองอแต่มีดอกสีชมพูบานสะพรัง่งส่งกลิ่นหอมหวานชื่นใจแม่มดจึงโกรธมากสงบูดบุดเบิ้ยวเบี้ยวแม่มดสาต้นไม้ที่น่าสงสารจึงต้องเติบโตอย่างหนิกหนิกงองอบูดบูดบี้ยวเบี้ยว นางฟ้าเวียนมาดูแลต้นไม้ว่าเป็นอย่างไรบ้างฉันชอบที่นี่ต้นไม้บอกแต่ว่าฉันกลับต้องหงิกหกงอๆบูดบูเบียเบ้ยวเบี้ยวตายจริงนางฟ้าอุทานแล้วแตะต้นไม้อวยพรว่าจงเป็นสีทองเถิดต้นไม้จึงกลิใบสีทองออกมาแซมใบสีเขียวที่มีอยู่เดิม ปีต่อมาแม่มดเหาะผ่านมาอีกครั้งต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างหงิกหงอกงอ,งอบูดบูดเบียเบ้ยวเบี้ยวแต่มีดอกสีชมพูบานสะพรั่งและใบสีทองอรารามแม่มดจึงโกรธมากจงบุบบิบบูบี้แม่มดสาบต้นไม้ที่ดูน่าสงสารจึงต้องเติบโตอย่างหงิกหกงอกงอ บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวบุกบิดบูบีนางฟ้าเวียนมาดูแลต้นไม้ว่าเป็นอย่างไรบ้างฉันชอบที่นี่ต้นไม้บอกแต่ว่าฉันกลับต้องหงิกหงอกงอบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวบุกบิบบูบีตายจริงนางฟ้าอุทานและแตะต้นไม้อวยพรว่าจงรอดพ้นของภัยเธิด ีต่อมาแม่มดเหาะผ่านมาอีกครั้งต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างหนิกหงิกงอ,งอบูดบุบเบี้ยวเบี้ยวบุบบิบบูบ,บ,บี้แต่ขณะเดียวกันก็หอมหวานมีสีทองอร่ามและรอดพ้นผองภยัยกิ่งก้านที่ผิดรูปผิดร่างมีเด็กๆขึ้นไปนั่งนอนปีนป่ายสร้างบ้านอยู่ท่ามกลางใบไม้สีทอง ตางรังอยู่ในหมู่ดอกไม้สีชมพูลำต้นหงิกหงิกงอกกับกลายเป็นขั้นบันไดให้เด็กๆได้ไต่หิ่งก้านที่บุกบิบบูบี้ช่างเหมาะกับการเล่นของเด็กๆเสือจีนนี่เป็นต้นไม้ที่ดีที่สุดในเมืองเลยเด็กๆพูดกันมันหงิกหงิกงองอบ,บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวบุบบิบบูบี้ แถมยังหอมหวานและเป็นสีทองหมอให้เราเล่นเหลือเกินการกระทําของแม่มดกลายเป็นผลดีไปโดยไม่เจตนาแม่มดจึงโกรธมากจนระเบิดออกราวกับลูกป่งแตกแต่เด็กๆและต้นไม้มัวแต่เล่นเพลินจนไม่ได้สังเกตเห็น